สวัสดีครับ ผมช่องลูกตอกก๊อฟฝาดำนะครับ ตัวนี้ผมมาอัปเดตนะครับ มีของเข้ามานิดหน่อยนะครับ ตัวนี้จะเป็น ลูก จะมีลูกตอกนะครับ ตัวนี้ เบอร์2นะครับ มีของพร้อมส่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลูกกิโลจีนนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีลูกตาแรดนะครับ ของเวียดนามนะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีของลูกเบอร์1นะครับ จะมีของลูกกิโลจีนนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของเวียดนามนะครับ ลูกกิโลเวียดนาม เบอร์1นะครับ เหมาะสำหรับปืนAK พับฐานนะครับ ของจีนแดงรุ่นเก่า หรือว่าเป็นปืนปั๊มทั่วไปก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็เป็นปืนพวกหักลำแนะนำจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ เข้ารังเพลิงง่าย ตะกั่วนิ่มนะครับตัวนี้ สนใจก็ สอบถามนะครับ ตามเบอร์นี้เลยนะครับ ID Line ก็ เบอร์นี้เลย เบอร์โทรก็เบอร์นี้เลยนะครับ รายละเอียดนะครับ ก็มีตั้งแต่ถุงละ300นะครับ <coughs> แล้วก็ถ้าลูกต่อก็750 บาทนะครับ รายละเอียดในการส่งค่าส่งอะไรเดี๋ยวลองโทรสอบถามหรือว่าแอดไลน์นะครับ ตามนี้เลยเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดให้ดูรายละเอียดจะค่อนข้างเยอะนิดหน่อยนะครับจำนวนลูกต่อถุงอะไรยังไงเดี๋ยวทักไลน์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้ ซื้อไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับเดี๋ยวลองสอบถามดูก่อนก็ได้นะครับเพื่อตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ